ครับผมสำหรับ เมนูต่อไปก็เป็น ผัดกะเพราครับ ได้เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ หมูสับสำเร็จรูปมานะครับ แล้วก็ ใบกะเพรานี่ เตรียมมาจากบ้านครับปลูกไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็ พริกก็บดไว้เรียบร้อย ไปทำผัดกะเพรากันครับผม เครื่องปรุงเราก็ พร้อมอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดเตาแล้วก็ผัดกะเพรา หลังจากนั้นก็ หุงข้าวได้เลยครับผม จะได้กินร้อนๆครับ โอ้น้ำตัวนี้ ใสจนเขียวครับ คืนนี้ก็ ตอนนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ถึงจะเป็นคนเยอะหน่อยก็ถือว่า เบื้องต้นเราตั้งน้ำมันสักหน่อยครับผมไม่ใส่น้ำมันเยอะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือใส่น้ำมันมะกอกนะครับผม พอน้ำมันเริ่มร้อนผมก็ พริกกระเทียม สับบดละเอียด หอมเลยครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วครับ แล้วก็ ใส่ หมูสับเข้าไปเลย ถ้าเราทำในกระทะใหญ่ๆที่บ้านเรา มันจะทำง่ายนะครับผม สวัสดีถ้านี่มันเป็นกระทะแคมปิ้งอย่างว่าแล้วครับ เอาเล็กเข้าว่า เอาเบาเข้าว่าครับ ตอนนี้เรา รวนหมู สุกแล้วนะครับ ใส่เครื่องปรุงได้นะครับผม เบื้องต้นเราก็ น้ำตาลตัดหน่อยครับไม่ต้องเยอะนะครับสำหรับคนอีสานบางทีเขาจะไม่ใส่ ความหวานนะครับแล้วก็นี่ ซอสปรุงรสภูเขาทอง ไม่พอก็ใส่ทีหลังได้นะครับ รสดีของผมเป็น แข็งไปหมดแล้วครับ ต่อไปชูรสก็เปียกหมดแล้วครับ น้ำปลาครับผม น้ำปลาแท้ตาหอยหลอด แล้วก็ บางคนเพื่อเพิ่มความสีสันของ หมูนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนะครับผมมันจะได้ สีสันนิดหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาคน เห็นไหมครับว่า สีเริ่มน่ากินขึ้นมาเรื่อยๆ หอมชุย ต่อไปก็ น้ำมันหอยครับ แล้วเราก็ชิมรสดู น้ำมันหอยนี่ ชิมรสดูครับ รสชาติได้ที่แล้วครับผม ใส่ใบกะเพราเลยแล้วก็ปิดไฟได้เพราะว่า ใบกะเพราจะอ่อนไปผมชอบใส่เยอะๆนะครับผม เดี๋ยวมันก็ ใส่เข้าไปจริงๆล้างแล้วนะครับ ล้างมาแล้ว ปิดไฟได้ แล้วเราก็คนให้ใบกะเพราได้เข้ากัน เพื่อไม่ให้มันช้ำมากครับ ให้มันเป็นแบบยังเป็น รู้สึกว่าผัดกะเพราไม่ใช่ว่าผัด แบบดำๆนะครับผม นี่เลย ว้าวน่ากินมากครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้กับข้าวผมเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยแมลงเยอะ นี่ สามชั้นทอดน้ำปลาพร้อมทั้ง ผัดกะเพรา จิ๊ดจ๊าดครับโอ้น่ากินมากครับผม กับบรรยากาศ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันต่อครับผม